ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ จี จี ศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Free Fire อีกแล้ว แต่ก่อนเราเล่น พับจี ไปแล้ววันนี้มาเล่น Free Fire ใหม่อีกทีโอเค Free Fire นะ มาวันนี้เห็นว่ามีโหมดใหม่เข้ามานะหมาป่าเดียวดายแบบจัดอันดับนะครับ ใช่โหมดใหม่ ในโหมดนี้อะไรหมาป่าเดียวดาย มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ ก็แค่แบบแค่มันเป็นโหมดจัดอันดับเฉยๆมาเดี๋ยวไปเล่นกันเลย ผมเล่นไปสี่เออผมเล่นไปห้าตาแล้วนะครับ ผมเล่นไปห้าตาแล้ว โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยไป โอเคครับ เข้ามาในเกมนะครับ มันก็จะให้เลือกปืนปกติ ก็ ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าคุณกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย ไป โอเคครับ วันนี้ฝั่งศัตรูเลือกปืนลูกซองแล้วก็ Desert นะครับ เจอศัตรูแล้ว เอ้ย เจอศัตรูยิง ผมเข้าหัว สวยเข้าหัวเมื่อกี้ครับ ไป ไปเลยครับ ไอ้บอครับ <coughs> คอแหบครับ เฮ้ยเดี๋ยวสิช้าใจเย็นๆ โอ้เอ้าตายแล้วเหรอ เอ้าผมเพิ่งมาเองนะเขาตายแล้วทุกคน แค่สองทีเขาก็ตายแล้วอะไรครับเนี่ย โอเคฝั่งเราเป็นคนเลือกปืนบ้างนะ จะเอา อันนี้กันนะปืนอะไร <coughs> โอ้แหลกแหลก แหลกโอ้ย <coughs> ยิง เยอะ บ๊อบไอบอ เธอตั้งฝั่งฉันอีก สิ ระเบิดไป แมว ตุก ยิง ไอ้ สวย ซ้ำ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  โอเค รอบสี่แล้วเขายังได้ศูนย์อยู่เลยนะศูนย์ต่อสามแสดงว่าผมเก่งก็ครับอืมผมเก่งเกิน ผมเก่งเกินไปแล้วคน ทุกคนไม่สามารถต่อสู้กับผมได้นะผมเก่งมากเลยนะ ขนาดขึ้นบันไดยังขึ้นไม่ได้เลยทุกคนเห็นไหม โอเค เฮ้ย ไฟมันฮอล ชัดเจน บาย ฮึบ ไหน เบิบเบิบเบิบไว้เป็นไงล่ะกระโดดแบบ The Matrix โอเค อ่ารอบที่ห้าเขาก็ มือปืนนะรอบห้าคือผมชนะเลยนะ เพราะนี่มันมีถึงห้ารอบนะครับผมจะให้ผมจะใกล้ได้ห้าคะแนนนะผมก็จะชนะแล้วไป นัดพรุ่งนี้ไม่กินกลัว อ่าไม่กินกลัว <laughs> ข้าไม่กินกลัวใดๆทั้งสิ้นยกเว้นลูกกระสุนปืน โอ้ อะไรครับนี่ สามร้อยกว่านัดยิงมัน คราวนี้จะว่าจะเน้นพลาดแล้ว ปั๊บสวยนะ ไฟโดนไม่กิน ไปครับทุกคน ทุกคนครับเอ้ยว้าวไม่น่าเลยโหซ้ำด้วยซ้ำคืนด้วยอ้าวได้นะได้นะ ทุกคนครับผมต้องอย่าประมาทต้องเอาจริงเอาจังนะ อืม ว้าว ว้าว โอเค ไป วับ แปะปะ โบะแปะเอ้ย เอาระเบิดไป โบะแปะ แปะโบะโบะโบะโอ้โหพลาดอีกแล้วแค่ตาเดียว นายบอกว่าข้าเก่งขึ้นไงทำไมยังเป็นแบบนี้อยู่ โอ้ทุกคน คราวนี้เอาจริงละ ทุกคนคราวนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะผมจะไม่พลาดแล้ว เอาจริงละ โบ๊ะบะ บะ โบ๊ะเอ้ยโบ๊ะโป๊ะเฮ้ยโป๊ะเฮ้ยเห็นไหมโป๊ะ โอ้ report เลยโปโปไอ้นี่มันโปทุกคนเห็นไหมมันว้ามาด้านบนนะเมื่อกี้มันลงไปด้านล่างมันก็ว้ามาด้านบนโปโป โอ้โปจริงไอ้นี่ เริ่มตัดสินแล้ว มันเอาปืนนี้ ว้าว วับ วับนาย บอมมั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 ม โอเค ไปโดนไปตูม ฮ่าฮ่า ว้าว ตายเลย หัวเราะดังไปหน่อยไปโอเคก็กลับสู่หน้าล็อบบี้นะครับ ก็ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยโอเคครับทุกคน ขอโชคดีบ๊ายบาย กดไลค์ด้วยล่ะ สวัสดีครับ